ในปัจจุบันการติดต่อทางด้านธุรกิจและการลงทุนสามารถเป็นไปได้อย่างรวดเร็วและมีประสิทธิภาพ โดยเฉพาะการติดต่อซื้อขายระหว่างประเทศ ซึ่งก็ด้วยความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีและความเสรีทางด้านการลงทุน โดยเฉพาะในประเทศไทย ซึ่งกำลังจะก้าวสู่การรวมประชาคมเศรษฐกิจประเทศในอาเซียน ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด หรือที่เรียกว่า AEC สองพันสิบห้า นั่นหมายถึงทุกประเทศในอาเซียนจะมีการรวมเขตธุรกิจการค้า เขตอุตสาหกรรม และเขตเศรษฐกิจเป็นหนึ่งเดียว จะเกิดการลงทุนทางด้านอุตสาหกรรมการผลิตอย่างกว้างขวาง ทั้งนี้ผู้ที่มีวุฒิการศึกษาด้านวิชาชีพ และมีความสามารถเข้าขั้นแรงงานฝีมือ ก็สามารถไปทำงานยังประเทศต่างๆ ทั้ง สิบ ประเทศได้โดยสะดวก การจัดการศึกษาด้านวิชาชีพเพื่อให้ผู้สำเร็จการศึกษาพร้อมต่อการปฏิบัติงาน จึงมีความจำเป็นอย่างมาก ดังนั้น การจัดหลักสูตรเพื่อการเรียนการสอนสายวิชาชีพ ให้แก่ผู้ที่กำลังศึกษาอยู่ในสถานศึกษาต่างๆ ให้ทันต่อการเปลี่ยนแปลงของประเทศไทย ที่จะก้าวเข้าสู่ AEC สองพันสิบห้า จึงเป็นความเร่งด่วนที่ต้องใช้ระบบวิธีและเทคโนโลยีทางสารสนเทศและการสื่อสารมาดำเนินการให้เกิดการจัดการเรียนการสอนได้อย่างทันท่วงที วิทยาลัยเทคโนโลยีบางประกงบริหารธุรกิจ หรือ BBC ได้ตระหนักถึงความสำคัญของความจำเป็นที่เร่งด่วน ที่จะต้องจัดการศึกษาให้รองรับการเข้าสู่ AEC สองพันสิบห้า ของประเทศไทย ได้จัดทำโครงการระบบการศึกษาออนไลน์ทางอินเทอร์เน็ต ในระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพ หรือ ปวช ชื่อโครงการว่า BBC Cyber เพื่อเป็นอีกทางเลือกหนึ่งสำหรับผู้เรียนในระดับมัธยมปลาย ให้สามารถศึกษาได้ในภาคเรียนปกติ พร้อมกับการเรียนสายวิชาชีพ ซึ่งเมื่อผู้เรียนศึกษาจนสำเร็จหลักสูตรระยะเวลา สาม ปี ก็จะได้วุฒิการศึกษาระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพ ซึ่งเป็นการใช้เวลาศึกษาเฉพาะวันหยุดเสาร์อาทิตย์ และหลังเวลาเรียนของการเรียนในวันปกติ โครงการ BBC Cyber ได้มีความร่วมมือกับศูนย์วิทยาบริการทั่วประเทศ สิบหก แห่ง ในจังหวัดสำคัญรวม ห้า ภูมิภาคทั่วประเทศไทย นักศึกษา ปวช ของโครงการ BBC Cyber สามารถเข้าเรียนได้ทั้งสองช่องทางดังนี้ หนึ่ง เข้าเรียนจากสื่อรายการโทรทัศน์เพื่อการศึกษาผ่านอินเทอร์เน็ตณศูนย์วิทยาบริการที่อยู่ใกล้บ้าน สอง เลือกรับชมรายการทางระบบเว็บทีวี โดยใช้อินเทอร์เน็ตความเร็วสูงจากสถานที่ส่วนตัว ส่วนการทำกิจกรรมรับชมรายการโทรทัศน์เพื่อการศึกษานั้น นักศึกษาสามารถเข้าไปในระบบ e-learning ตามชั้นเรียนในแต่ละสาขาวิชา เพื่อศึกษาใบความรู้แล้วนำใบงานมาประกอบการทำกิจกรรม และนำส่งอาจารย์ผู้สอนทางอินเทอร์เน็ตโดยเว็บ e-learning ของโครงการ BBC Cyber ในระยะแรก โครงการ BBC Cyber จะเปิดสอนในระดับ ปวช ห้า หลักสูตร ได้แก่ หนึ่ง สาขาบัญชี สอง สาขาการขาย สาม สาขาคอมพิวเตอร์ธุรกิจ สี่ สาขาโลจิสติกส์ ห้า สาขาอีคอมเมิร์ซ หนึ่ง สาขาการบัญชี มุ่งพัฒนาให้มีความรู้สู่นักวิชาชีพด้านการบัญชี เพื่อทำงานกับหน่วยงานต่างๆ ทั้งหน่วยงานราชการและเอกชน โดยศึกษาหลักการบัญชี การปฏิบัติงานบัญชีกับระบบเทคโนโลยีสารสนเทศ สอง สาขาการขาย มุ่งพัฒนาให้เป็นนักวิชาชีพด้านการขาย เพื่อปฏิบัติงานด้านการจำหน่ายทั้งสินค้าและบริการ โดยศึกษาหลักการกลไกตลาด เศรษฐศาสตร์ ผลิตภัณฑ์ต่างๆ บริการต่างๆ เทคนิคการนำเสนอผลิตภัณฑ์และบริการ สาม สาขาคอมพิวเตอร์ธุรกิจ มุ่งผลิตนักวิชาชีพด้านคอมพิวเตอร์ระดับผู้ปฏิบัติงาน เพื่อทำงานกับหน่วยงานต่างๆ ทั้งหน่วยงานราชการหรือภาครัฐ และหน่วยงานเอกชน โดยศึกษาหลักการของธุรกิจ ระบบคอมพิวเตอร์ทั้งฮาร์ดแวร์และซอฟต์แวร์ เครือข่ายคอมพิวเตอร์ รวมทั้งระบบไร้สาย สามจี และ สี่จี สี่ สาขาโลจิสติกส์ มุ่งผลิตนักวิชาชีพผู้ปฏิบัติงานโลจิสติกส์ เพื่อทำงานกับหน่วยงานต่างๆ ทั้งหน่วยงานราชการหรือภาครัฐ และหน่วยงานเอกชน ได้แก่ องค์การด้านการพาณิชย์ บริษัทเอกชน เป็นต้น เน้นการปฏิบัติงานด้านการเคลื่อนย้ายทรัพยากร และผลิตภัณฑ์ต่างๆ อย่างมีประสิทธิภาพ รวดเร็ว ตรงตามที่หมาย และเวลาอย่างคุ้มค่าสูงสุด ห้า สาขาอีคอมเมิร์ซ มุ่งผลิตนักวิชาชีพผู้ปฏิบัติงานด้านอีคอมเมิร์ซ เพื่อทำงานกับหน่วยงานต่างๆ ทั้งหน่วยงานราชการหรือภาครัฐ และหน่วยงานเอกชน กลุ่มชุมชนต่างๆ ที่มีผลิตภัณฑ์ของตนเอง กลุ่มอุตสาหกรรมสินค้าเพื่อการส่งออก เน้นการปฏิบัติงานด้านจัดการผลิตภัณฑ์ต่างๆ ให้เผยแพร่บนอินเทอร์เน็ต เกิดการสั่งซื้อ ชำระเงิน และส่งมอบได้อย่างมีประสิทธิภาพ โดยทุกหลักสูตรได้ผ่านความเห็นชอบจากคณะกรรมการส่งเสริมการศึกษาเอกชนกระทรวงศึกษาธิการ เพียงสมัครเข้าร่วมศึกษาตามโครงการ BBC Cyber ก็สามารถเข้าเรียนได้จากสถานที่ซึ่งมีอินเทอร์เน็ตความเร็วสูง โดยใช้เวลาเรียนวันเสาร์อาทิตย์ และทำกิจกรรมหลังเวลาเรียนวันปกติ และบุคคลทั่วไปที่ต้องการความรู้ในสาขาวิชาชีพ ก็สามารถสมัครเข้าเรียนกับโครงการ BBC Cyber ได้เช่นกัน แต่หากท่านใดยังมีข้อสงสัยในการสมัครหรือรายละเอียดต่างๆ นอกจากการศึกษารายละเอียดในเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท บี บี ซี ไซเบอร์ ดอท เน็ต ท่านยังสามารถสอบถามรายละเอียดได้ ณ ศูนย์วิทยาบริการ สิบหก แห่งทั่วประเทศ โครงการ BBC Cyber หวังเป็นอย่างยิ่งที่จะช่วยเพิ่มช่องทางและโอกาสในการศึกษาให้แก่ผู้เรียน ให้มีความพร้อมที่จะเข้าทำงานในระดับอาเซียน ได้นำความรู้ความสามารถจากคุณวุฒิวิชาชีพสาขาต่างๆ ไปใช้ให้เกิดประโยชน์ในระดับสากลต่อไป เรียนที่ไหนก็เรียนได้ เรียนปวชออนไลน์กับ BBC